พอรู้สึกว่าเออ เขาแบบมาจริงๆเลยแบบเนี้ย เป็นความตื้นตัน แบบมองไม่ถูก ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> เป็นเทค น่าจะเป็นเทคที่ประมาณสี่หรือห้าแล้วนะคะ คือเหมือนกับว่า วันนี้โนไปหาคุณหมอนะคะ รอบที่สองมาเนาะ ตามที่แบบว่า บอกไว้ในคลิปก่อนนะคะ ว่าครั้งหน้าก็คือวันนี้เนาะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ก็คุณหมอนัดไปดูลูกนะคะ เจ็ดสัปดาห์ ซึ่งไม่รู้ตั้งแต่เมื่อกี้ก็คือพออัดคลิปแล้วก็แบบน้ำตาแตกนะคะ จนตอนนี้คือตาแดงไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า พูดไม่รู้เรื่องนะคะ โนก็เลยอัดใหม่ซ้ำๆๆจน ตอนนี้คิดว่าน้ำตาน่าจะไม่ไหลแล้วนะคะ อืม วันนี้นะที่โนอยู่คนเดียวเพราะว่าตอนนี้โชเฮ ออกไปสังสรรค์นะคะกับคุณลุงเนาะ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปตามทางของผู้ชายญี่ปุ่น สังคมญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนาะเจอคุณหมอนะคะ ผู้หญิงท่านเดิมเลย ก็คือเป็นท่านที่ผ่าตัดโนด้วยนะคะ ซึ่ง ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขาจะทำเป็นทีมนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยคุณหมอก็นัดไปตรวจดู การเต้นของหัวใจเนาะ ซึ่ง เอาจริงๆคือแบบเหมือนกับ รู้สึกว่าพอตั้งแต่รู้ว่าท้องอะ มันเหมือนทำให้แบบโนกลายเป็นว่าเป็นคนขี้กังวลแบบมากกว่าปกติอะค่ะ คืออย่าง พอรู้ว่าท้องปุ๊บอ่ะจนกว่าจะไปหาคุณหมออย่างเงี้ยค่ะ ก็กังวลว่าเอ๊ะมันท้องจริงท้องไม่จริง <laughs> กลัวว่าเออที่เราแบบตรวจปัสสาวะมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เออมันก็มันก็กังวลใจตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีมันก็มีความรู้สึกแบบคลื่นไส้อาเจียน ก็รู้สึกว่าเอออาจจะแบบท้องจริงแหละอะไรเงี้ย ในคลิปก่อนนะคะ ก็คือตอนห้าสัปดาห์เนี่ยมันยังเร็วเกินไปที่จะดูว่า ตัวหัวใจเนี่ยเต้นหรือยังใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้ก็โหยกังวลว่าแบบหัวใจจะเต้นไหม แบบจะเต้นช้าหรือเต้นอะไรผิดปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วพอเข้าห้องตรวจก็คือคุณหมอก็บอกว่าโอ้แบบหัวใจเต้นปกติดีนะคะอะไรเงี้ย เออ ซึ่งแบบแค่ประโยคนั้นอะมันก็ทำให้เราแบบน้ำตาแบบคลออีกแล้วอะไรเนี่ยค่ะ มันก็เป็นแบบความดีใจเนาะ แต่หนูก็รู้สึกว่าเหมือนพอตั้งแต่พอท้องอะไรเงี้ย รู้สึกว่าน้ำตา ออกแบบบ่อยมากอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนน้ำตาแห่งความดีใจแหละอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าโนอะเพิ่งมา อัดใน YouTube ก็จริงนะคะ แต่ถ้าหลายๆท่านที่ติดตามใน อ่า Facebook Page นะคะ ก็จะทราบดีว่าเออโนก็แบบรักษาบุตรยากมานาน แบบกินยาฉีดยาแบบทำสารพัดอย่างนะคะ จนกระทั่งแบบผ่าตัดด้วยก็คือแบบไม่สบายกายไม่สบายใจเนาะอะไรแบบเนี้ยมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านอะไรมาเยอะมาก อืมเอาอีกแล้วน้ำตาจะไหลอีกแล้ว แล้วแบบพอวันนี้เหมือนพอตรวจเสร็จนะที่คุณหมอ ให้ดูวันนี้นะคะ น้องเขาแบบว่าเป็นหัวใจเต้นกระพริบกระพริบแบบ ถึงมันจะเล็กๆเนอะเพราะเขาบอกว่าขนาดก็คือประมาณเท่าแบบเม็ดกาแฟอะไรแบบเนี้ยมันก็มีความรู้สึกว่าเออ เขาแบบมาจริงๆเลยแบบเนี้ยโอ๊ย ไม่เอาละไม่ไม่อยากถ่ายเทคใหม่แล้วนะคะอืม นั่นแหละค่ะมันก็เลยแบบเป็นความตื้นตัน แบบบอกไม่ถูก คือ ตอนเด็กๆอะค่ะแม่ของโนเองอะจะชอบพูดกับโนเสมอว่าแบบ生まれてきてくれてありがとうอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าขอบคุณที่แบบเกิดมานะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ก็จะพูดว่าแบบน้องจามามามิโนทาการะโมโนไดโยก็คือโนอะเป็นแบบของขวัญ อันล้ำค่าของแม่นะอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ คือ ตอนนั้นโนก็เข้าใจนะ แต่ว่าเหมือนพอวันเนี้ยที่ เห็น เห็นแบบหัวใจกับพี่ว่าแบบโอเคแบบ มันมีสิ่งมีชีวิตอะที่แบบ อยู่ในท้องโนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสงสัยต้องถ่ายเทคใหม่ไหม เออโนก็แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยแบบน้องโอเคแบบมาอยู่กับเราแล้วจริงๆอะไรแบบเนี้ยหลังจากที่แบบ รอมานานมาก เออ รู้สึกทำให้เข้าใจประโยคที่แม่แบบ เคยพูดมากๆคือต่อให้แบบ โอเคยังไม่แบบเกิดมาเจออะไรแบบเนี้ย หนูก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกขอบคุณจริงๆในแบบ สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เขาเรียกไงโรคที่โนเป็นอะ คือเหมือนหลายท่านก็บอกว่ามันก็มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นโรคที่แบบจะมีลูกไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าโรคถุงน้ำในรังไข่อะ <coughs> คือแต่ละคนมันก็มีหลายสาเหตุแตกต่างกันไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือตัวถุงน้ำเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เหมือนไปรบกวนฮอร์โมนที่ทำให้แบบว่าไข่มันตกอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คือไข่เนี่ยจะไม่ตก ก็คือต้องทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้แบบไข่มันตกลงมาเนาะ ก็อย่างของโนก็เป็นวิธีที่แบบว่าเจาะถุงน้ำในรังไข่เพื่อให้แบบว่ากำจัดถุงน้ำไปชั่วคราว เออ แล้วก็เหมือนอันนี้คือหมอญี่ปุ่นไงก็เน้นวิธีธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็คือให้ไข่มันตกด้วยตัวเองอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้ใช้ยากระตุ้นหรืออะไรเลยนะคะเนี้ย อืม ก็คือเหมือนแบบ เหมือนแค่ทำร่างกายให้โนเป็นแบบสภาพคนปกติที่เขาไม่ได้มีถุงน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนเขาก็ เอ่อ อาจจะใช้วิธีเขาเรียกเหมือนผสมเทียมทำเด็กหลอดแก้วอะไรเนี่ย มันก็ได้หมดแหละ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สำหรับโน ก็รู้สึกว่าการที่แบบ ลูกคนนึงจะเกิดมาได้เนี่ย อืม มัน เขาเรียกไง มันคือแบบโชคชะตาจริงๆอะไรเงี้ย อืม คือเพิ่งแบบรู้ความหมายนั้นจริงๆอะค่ะ ว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบวิเศษมากเลยอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าต่อให้โนอะใช้ เอ่อ คุณหมอใช่ไหมคะ ใช้เครื่องมือแพทย์ช่วยในการที่จะเอาถุงน้ำออกหรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คือโนก็ใช้เป็นวิธีนับวันตกไข่ มันต้องแบบวันนั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรืออะไรแบบนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือ มันต้องแบบเป็นจังหวะที่ได้อะ แล้วแบบ ตัวเชื้ออสุจิที่เขามันต้องวิ่งไปหาไข่อย่างเงี้ย ที่โนแบบเคยลองเข้าไปดูในพวก คลิปที่แบบเขาทำเป็นแบบพวกวิทยาศาสตร์หรืออะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนู่นนี่นั่น คือแบบ เออ กว่าจะแบบได้เป็นเด็กคนนึงมานี่แบบ หืม เนาะ ก็รู้สึกว่าเออ คือทำไมแบบสิ่งมีชีวิตอย่างบนโลกนี้เออมันแบบเป็นอะไรที่ Amazing มาก อะไรแบบเนี้ย ก็เพิ่ง รู้ความหมาย ของแบบการเกิดของสิ่งมีชีวิต ก็วันนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็ยังแบบเป็นไตรมาสแรกนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงแบบสามเดือนแรกนะคะ ก็ เอ่อ มันก็ต้องยังแบบ มีโอกาสที่จะแท้งหรืออะไรแบบนี้สูง ก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ก็แบบกลายเป็นคุณแม่ขี้กังวลไปเลย แต่ก็เออพยายามไม่เครียดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่ทรมานก็คือแบบ แพ้ท้อง บางวันก็แพ้แบบเหม็นกินอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางวันก็ง่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็ งงๆกันไป แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงมันก็คงจะชินกับอาการแพ้ท้องหรือเปล่า นะคะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เสียงขึ้นจมูกมากๆเลย แต่ก็คิดว่าเป็นเทคที่น่าจะดีที่สุดตั้งแต่ที่แบบ เริ่มถ่ายมานะคะ อืม ค่ะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่คุณหมอบอกก็คือเดี๋ยวไปเจออีกทีเนี่ย อ่า สองสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือตอนที่อายุครบ เก้า สัปดาห์นะคะ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าจะเขียนเป็นจดหมายให้นะ ว่าแบบว่า เหมือนไปรักษาต่อที่ไหนเนาะซึ่งวันนี้โนก็บอกชื่อโรงพยาบาลไปแล้วนะคะว่าเป็นชื่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองที่โนอยู่นะคะแล้วก็เออแล้วโนอ่ะก็เลยถามคุณหมอว่าเออแบบสงสัยว่าทำไมเหมือนกับแผนกที่วันนี้โนมาหาคือไม่มีคนท้องเลยหรออะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยบอกว่าก็คือแผนกเนี้ยจริงๆแล้วมันก็คือเป็นแผนกรักษาบุตรยากแต่ว่าเหมือนที่ญี่ปุ่นนะคะคำว่าฮุนินจิโดหรือว่ารักษาบุตรยากเนี่ยก็คือเป็นคำที่ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นที่แผนกเนี่ยมันจะไม่มีป้ายติดเลยว่าแบบเป็นแบบรักษาบุตรยากอะค่ะเขาก็จะติดเป็นป้ายปกติเลยว่าเป็นแผนกสูตินารีเวชอะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เหมือนอยากรักษาที่โรงพยาบาลนี้ต่อเนี่ยก็คือรักษาได้แต่ว่ามันจะเป็นอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาที่โนไปผ่าตัดไปไปส่องกล้องนั่นแหละค่ะอืมซึ่งมันก็คือไกลจากเมืองโนอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นโนก็คือโอเคเลือกฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลใกล้ๆเนาะส่วนการคลอดเนี่ยโนก็บอกคุณหมอว่าตอนนี้คิดไว้คร่าวๆว่าจะซาโตไกรินะภาษาไทยก็คือเหมือนกับว่ากลับบ้านเกิดนะคะก็คือจะกลับไปกรุงเทพนะคะอยากไปคลอดที่กรุงเทพแบบใกล้ๆกับ ครอบครัวที่โนเนี่ยเกิดมาอะไรแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าอุ่นใจกว่าเนาะแบบอยู่ญี่ปุ่นมันโนว่าโนไม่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 แข็งแรงพอนะคะที่จะแบบว่าคลอดลูกที่ญี่ปุ่นแล้วก็เลี้ยงเองแบบคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าโชเฮหรือว่าแม่โชเฮหรืออะไรเงี้ยเขาก็น่าจะวุ่นวายยุ่งมากนะคะก็คิดว่าน่าจะกลับไปอ้อนไปพึ่งพานะคะครอบครัวตัวเองอาจจะดีกว่าเนาะอืมนะคะก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็อาจจะแอบแบบยาวนิดนึงแถมไม่รู้ว่าฟังออกหรือเปล่านะคะก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้โนก็กว่าคลิปนี้เนี่ยจะออกไปก็โนก็น่าจะแบบว่าเป็นคณะท้องหลายๆวีคแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อกันเนาะทั้ง คนญี่ปุ่นและคนไทยก็เหมือนกันก็คือแบบกว่าจะผ่านไตรมาสแรกสามเดือนแรกเนี่ยก็คือยังให้แบบอุบไว้ก่อนเพราะมันเป็นช่วงที่แบบคือแท้งง่ายอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติประกาศออกไปแล้วสุดท้ายแท้งอะไรเงี้ยบางทีการที่เราแจ้งคนว่าท้องเนี่ยมันมันแจ้งง่ายแต่การที่แจ้งว่าแบบอ้าวแท้งอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใจเนาะทั้งคนแจ้งทั้งคนแบบรับ ข่าวสารอะไรแบบนี้นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะความคืบหน้าอัปเดตต่างๆนะคะทั้งใน YouTube นะคะหรือว่า Facebook ด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะฝันดีนะคะ
ยังไงฝากติดตาม NS น้อยไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย